เอิ้นไอ้ยันไอ้เจ้าเว้าอิหยังเจ้าว่าอิหยังก็เรื่องใดก็เรื่องอิหยังก็ที่ว่าจอนฟ้อนอิหยังก็ที่เจ้าเว้านะ
จนฟ้อนอกหัก จนฟ้อนไห้
จอนฟ้อนให้ เอาเป็นเรื่องจริงบ่เป็นตำนานหรือเป็นนิทานจังได
เลี้ยงจริงนี่แหละ
มันเป็นจังได
แต่โบราณโบราณเพิ่น
เออ
เว้ามา
จริงจอนฟ้อนนี่ติ
อีพอแล้วเป็นนายพรานเด้
เออ
ไปหาล่าสัตว์ไปเห็นจอนฟ้อนตัวหนึ่งกำลังสิยิง มันไห้
โอ้
ตาไหล เว้าเป็นเด้แต่กี้
อืมจอนฟ้อนนี่นะ
เออ ถามว่าเป็นหยังจังไห้ละจอนฟ้อน
อืม
ไปมักสาว
เออ
อืม มักกะหอก
จอนฟ้อนไปมักกะล่องนี่นะ
เออ
อืม
กะลอกเพิ่นมีผัวอยู่
จะกะล่องมีผัวกะล่องกันบ่มัก
เออ กะลอกก็เลยว่า
อืม
อย่ามามักข่อยทอ
อืม
ข่อยมีผัวอยู่
เออเขามีผัวอยู่เออ
อาจารย์ จนฟ้อนคือเจ้าข่อยบ่เอาดอก
อืม
ข่อยมีผัวเขาไปจากทิมผัวข่อยเออ
บางซี่มันถอดอืม
อืม
แต่ที่นี่จอนฟ้อนเลยให้บ่
ให้ตัวมักเขาหลายแอบมักเขาได้
อืม อืม อืม
ได้หยังได้หมากไม่หมากไรก็ไปสู้เขา
อืม
บาดสุดท้ายเขาบอกว่าเขามีผัวแล้ว
อืม
เอาเอากันบ่ได้ดอกว่าซั่น อันพุทธสาวอันกระรอกตัวนั้น
อืม อืม
ชื่อว่าฟ้า
อืม กระรอกคือว่าฟ้าสิอืม
กระหอกฟ้า
อืม
โอ้ยแล้วมาเบาใส่เลยนะ
ฮะ
แล้วมาเบาใส่เหรอ
เอ้า อกหักคือกันติคือว่าเว้าใส่
มันเว้าใส่เพิ่นสิว่าเว้าใส่เพิ่นว่าเว้าใส่อิหยัง เว้าใส่อิหยัง
ฮะ
เว้าใส่อิหยังว่าจอนฟ้อนเนี่ย
อืม
กูเว้าเลี้ยงสัตว์ป่าพุ่นแหม
เว้าเลี้ยงสัตว์ป่าบ่ได้เว้าใส่มึงโอ้บางนี่กินปูนห่อนท้องเนาะ
โบราณตั้งแต่โบราณพุ่นอีหยังก็เว้าเป็นหมดเด้
เออ
กบเขียดมื้อนี่
โอเค
อืม
ถามกันวุ่นวุ่นอยู่ตัว
เออ ถามกันน่ะ
อ้าว ตัว
เออ
อึง
เออ
แม่นยาง
มันว่าเพิ่น
ยามฝนตกมันเหลียวเห็นแสงตะเกียง
ว่าเว้าใส่เพิ่น
เออที่เว้าใส่ใส่เนาะ
บ่มีคนอยากเว้าใส่ดอกเราก็เว้านิทานก็เป็นตำนานมา แสดงว่าน้ำตาเป็นน้ำตาของอันจอนฟอน
ละละ
อืม
ให้อาจารย์เราเขียนเพลงน้ำตาจอนฟ้อนให้แน่
อืม ตาจอนฟอนให้
นี่เรื่องเล่ามีจังซี่เสร็จได้แล้วนี่
อืม มันสิได้ไปเขียนบ่ได้ไปเว้าใส่ผู้ใดดอก
เออ
อืม
นี่คือสตอรี่จอนฟ้อน
ขันเขาขันมีคนมาบอกว่าจอนฟอนย่างซี่โครงหมูสิว่าเขาบอกใส่อีกเด้
อืม
มันเป็นจังซั่นเด้หมอนี่
ว่าย่างจอนฟอนก็สิว่าใส่อีก
อืมว่าใส่อีกอืม
แต่ว่าก็คือดูกจอนฟอนดีนะ ไม่สัวตากูสำซะ
พี่น้องครับถามว่ากิน
อืม
ข้าวง่ายน้ำกันเด้อ อันนี้คือคู่ยักษ์เพิ่นกำลังย่างอ่า อ่า ไอ้ซี่โครงหมูอยู่ เอามื้อนี้ก็เป็นปีใหม่แล้วครับเป็นปีสองพัน สองห้าบ่ อ่าปีใหม่แล้วก็ขอ อวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับทุกๆคนบ่ว่าอยู่ต่างประเทศในประเทศนะครับ
เมนูแรกของเฮาก็ย่างดูกจอนฟอน
ขออวยพรให้พี่น้องจง มีแต่ความสุขสดชื่นสมหวังนะครับปรารถนาสิ่งใดก็สมใจดังปรารถนาครับความเจ็บจะสลายความไข่จะสวีคลาดแคล้วปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆเงินไหลกองทองไหลมาขอให้บารมีของ หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมนะครับจงนำคุ้มครองรักษาพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับให้อยู่เย็นเป็นสุข ตลอดปีตลอดไป
เบิ่ง
คลิปนี้ก็เสียไว้สำนี้แหละครับขันท้ายไปอีกโดนๆกะสิรู้สึกว่ามันจะใหม่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนกัน เป็นกำลังให้พอยันเปลี่ยนอยู่ ปีใหม่แล้วกะ
ขอให้ได้เมียใหม่
คนที่เคยหักกัน กะขอให้หักกันคือเก่าคือจังได
ผู้เมียเก่าก็ขอให้ได้ผัวเก่า
เมียเก่าก็ขอให้ได้ผัวเก่า
เมียใหม่ก็ให้ได้ผัวใหม่
เมียใหม่ก็ให้ขอให้ได้ ห่วยผัวเก่า บางคนเบิ่งคลิปนี้สิว่าโอ้ยคลิปไร้สาระคลิปหูฉี่สิว่าที่เนาะ <laughs> คลิปนี้ครับคือท้ายพระเอกหมายเลขหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งครับเพิ่นตื่นขึ้นมาย่างซี่โครงหมูตั้งแต่ตีห้า จนเดี๋ยวนี้สี่สองโมงแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้สุกอยู่
เมนูแรก